สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ พบกับรายการเต่านินจาอาสาเจาะความจริงครับทาง เอส เอส เค ที วี หนังสือพิมพ์สกิดข่าววิทยุออนไลน์และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ ครับวันนี้เราพบกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับ เรามีเรื่องราวข่าวหลายเรื่องนะที่จะมาพูดมาคุยกัน นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะผลงานการทำงานของท่านสสสุธาประทีปณถลาง ซึ่งเปรียบประหนึ่งเป็นตัวแทนของพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ซึ่งในขณะนี้ท่านได้ถูกศาลนะฮะให้ ยุติการทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีชั่วคราว แต่อย่างไรก็ตามนะผลงานที่ท่านได้ทำมาเนี่ยอย่างไรก็ปิดไม่มิดอย่างไรก็ปิดไม่ได้ นะฮะเพราะท่านทำเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชน ทำเพื่อพ่อแม่พี่น้องชาติพันธุ์อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ดินเรื่องของแหล่งน้ำเรื่องของบัตรเรื่องของใบเรื่องของสิทธิ นะ ของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ นะท่านได้เดินหน้าทำตรงนี้มาโดยตลอดนะครับ ตั้งแต่ภาคตะวันตกนะที่ไปด้วยกัน นะมาจนถึงภาคเหนือ และการทำงานนั้นนะได้ ประสบความสำเร็จอย่างดีเป็นอย่างยิ่งนะในหลายๆพื้นที่ นี่คือการทำงานของ นักการเมืองนะ ที่เข้ามาแล้วนะไม่ได้ยึดติดกับการเมืองแต่ยึดติดกับ ปัญหาของพ่อแม่พี่น้องประชาชน ทางภาคอีสานก็หลายจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดนครราชสีมา นะฮะจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็ทางจังหวัดมุกดาหารเกี่ยวกับเรื่องของการรุกป่าเกี่ยวกับเรื่องของที่ทำกิน นะครับ ดังนั้นใครจะบอกว่ารัฐบาลนี้ไม่มีผลงานเนี่ย นะมันต้องคิดกันใหม่ ต้องฟังกันใหม่ คืออยากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับได้ตรึกตรองดีๆนะครับ มีหลายกรณีที่คนเหล่านี้ได้ออกมา พยายามที่จะปั่นป่วนนะบ้านเมือง เห็นว่ามีงบกระจายลงพื้นที่แต่ละจังหวัดจังหวัดใหญ่ๆนะจังหวัดละสิบล้านบาท นะครับอันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะแต่เราได้ทราบข่าวว่ามีการกระจายงบประมาณลงมาเนี่ยจังหวัดละสิบล้านบาท เพื่อหวังที่จะให้มีการก่อม็อบนะฮะแต่พ่อแม่พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่เขารู้ทัน ว่า สถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเป็นอย่างไร พ่อแม่พี่น้องประชาชนเคยถูกขนม็อบไปกรุงเทพแล้วถูกทอดทิ้ง กลับบ้านกลับช่องไม่ได้ อดข้าวอดน้ำนะทางทหารต้องนำรถมาส่งกลับบ้าน นั่นคือ สิ่งหนึ่งนะที่เขาเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเขาถูกหลอก เพราะฉะนั้น การที่คนเหล่านี้พยายามที่จะ ปั่นเรื่องสร้างกระแส ก็เพราะว่าต้องการที่จะ ทำให้ประเทศชาติตรงนี้ปั่นป่วน เป็นวินาทีสุดท้ายแล้วนะฮะที่เขาจะต้องทำ เพราะเขาได้รับ เงิน รับ คำสั่งมาจากต่างประเทศ แล้วก็มีบางประเทศหนุนหลังเพื่อที่จะนำไปสู่การล้มล้างสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของประเทศไทย เพราะเขาบอกว่าถ้าตราบใดก็ตามประเทศไทยยังล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ได้ ก็จะล้มประเทศไทยไม่ได้เพราะประชาชนส่วนใหญ่ยังรักเคารพเทิดทูนในสถาบันพระมหากษัตริย์ นะในสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นี่คือความคิดอันชั่วร้าย ของ คนบางประเทศนะ ที่สร้างความปั่นป่วนไปทั่วโลกอยู่ในขณะนี้แหละครับแต่ตอนนี้คนในประเทศกำลังจะเป็นจะตายครับประเทศกำลังจะล่มจมเช่นเดียวกันและมีหลายมลรัฐนะกำลังขอแยกตัว นั่นคือกรรมที่ทำไว้ ดังนั้นประเทศไทยนะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพระสยามเทวาธิราช มีพระแก้วมรกตนะมีพระเกจิอาจารย์ดังๆที่ดีนะมีคุณธรรมจำนวนไม่น้อย มีอยู่ทุกยุคทุกสมัย เพราะฉะนั้นใครคิดอาฆาตมาตร้ายต่อชาติต่อบ้านต่อเมืองเนี่ยก็จะมีอันเป็นไปและล่มจม เพราะเป็นแรงสาปแช่งนะ จากนักรบกู้ชาติไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าตากสินนะสมเด็จพระนเรศวรมหาราช คนเหล่านี้จะพินาศย่อยยับทั้งตระกูลนะครับอีกไม่นานนี้อย่างแน่นอน ดังนั้น คนที่ทำดีนะคนที่เดินงาน ก็มีคนที่พยายามที่จะสวมรอยนะครับว่า ผลงานนั้นเป็นของตัวเองแต่จริงๆแล้ว ไม่เคยทำอะไรเลยให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน สร้างปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ ความแตกแยก สร้างปัญหาปลุกปั่นประชาชนนะในการจะล้มเจ้าล้มสถาบัน สร้างปัญหาให้บ้านเมืองวุ่นวายแล้วก็บอกว่าบ้านนี้เมืองนี้ไม่สงบ นะครับ นั่นคือคนที่ไม่หวังดีต่อชาติต่อบ้านต่อเมือง ซึ่งจะเป็นใครนั้นผมเชื่อเหลือเกินว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งประเทศจะเห็นนะครับว่าคนกลุ่มนี้มีเบื้องหน้าเบื้องหลังเป็นอย่างไรและใครที่คิดคดทรยศต่อชาตินะครับคงไม่ต้องไปสาธยาย นะครับ ดังนั้นเราไปดูกันนะครับว่าท่านสสสุธาประทีป ณ ถลาง ท่านได้ทำงานตรงนี้มีผลงานอะไรบ้างเอาคร่าวๆนะครับ ครับ วันนี้ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับ ท่านสสสุธาประทีปณถลาง ในฐานะรองประธานกรรมาธิการการปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎร สสภูเก็ตเขตหนึ่งนะฮะ นักการเมืองของประชาชนยังเดินหน้าเพื่อประชาชนนะวันนี้ ได้มีการลงพื้นที่บ้านไร่หมู่แปดตำบลนายาง และบ้านใหม่วัฒนาหมู่สิบ ติดตามโครงการนะ ฝายกั้นแม่น้ำวัง ในพื้นที่อำเภอสบปราบนะจังหวัดลำปาง หลังจากที่มารับโครงการมาแล้วเมื่อต้นปีที่ผ่านมาคือต้นปีที่ผ่านมาท่านได้เข้าไปดูในพื้นที่แล้วแล้วก็รับเรื่องราวทั้งหมดนี้ไปดำเนินการ จากนั้นก็มีทางเจ้าหน้าที่กรมชลประทานได้มีการมาสำรวจตรวจสอบนะครับ และวันนี้นะก็มีการ ขอจากทาง คณะผู้บริหารอบต.และพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวอำเภอสบปราบนะฮะ ได้แจ้งมา ท่านก็ได้ลงไปดูเกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณที่ผ่านมาแล้วว่ามีงบประมาณลงมาเท่าไหร่เพื่อที่จะทำการสานต่อ และนำไปสู่การก่อสร้างต่อไปนะครับ นั่นคือการทำงานของท่านอย่างต่อเนื่องนะฮะ นอกจากนี้นะฮะสำหรับงานที่ท่านสสสุธาประทีปณถลางสสภูเก็ตเขตหนึ่งรองประธานกรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎร ได้เดินทางทำงานเพื่อชาติเพื่อประชาชนที่ผ่านมานะในเรื่องของที่ดินในเขตป่าสงวน ซึ่งถูกทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้ทำการยึดคืนพื้นที่ และนำเอาหลายพื้นที่ไปทำการปลูกป่าโดยขัดคำสั่งของพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับ ที่ทำโครงการทวงคืนผืนป่ามีคำสั่งห้อยท้ายว่า สำหรับที่ทำกินของประชาชนคนจนคนยากไร้นั้นไม่ให้มีการยึดแต่ประการใดแต่ให้จัดเป็นสัดส่วนและเข้าโครงการคทช.ส่วนพื้นที่ที่ยึดนั้นคือพื้นที่ที่กลุ่มนายทุนบุกรุกป่า นะ แต่ทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่สนใจที่จะทำการยึดที่ดินของประชาชน จนทางท่านสสสุธาเปรียบเสมือนตัวแทนของพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเข้าทำงานช่วยเหลือและแก้ไขปัญหา ไปแล้ว <coughs> หลายพื้นที่ ยกตัวอย่างเช่นที่อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอนที่อำเภอแม่เมาะนะอำเภอวังเหนืออำเภอเมืองปานจังหวัดลำปาง ที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย และที่กำลังเข้าไปดำเนินการอีกก็คือในหลายอำเภอในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ นอกจากนี้ก็มีการเข้าไปดูแลแก้ไขปัญหาและของงบประมาณเกี่ยวกับเรื่องของแหล่งน้ำนะครับเช่นอ่างกักเก็บน้ำนะพระราชทาน ของในหลวงรเก้านะครับอ่างแม่เอาใหญ่ ตำบลนครเจดีย์จังหวัดลำพูนนะที่อำเภอเวียงชัยก็ เป็นอีกอำเภอหนึ่ง ที่ทางท่านสสสุธาประทีปณถลางได้ลงพื้นที่และเข้าไปดูแลแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน นะครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ยังมีการปราบปรามการกระทำความผิดของเจ้าหน้าที่รัฐที่ทุจริตคอร์รัปชัน เช่นมีการเรียกเก็บเงินการทำบัตรหัวศูนย์แปดเก้า จากพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างมากมาย นะครับ โดยมีการจับกุมเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองสาม ปีที่ผ่านมาณที่อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ การช่วยเหลือเรื่องสิทธิบัตร ของกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ทั้งไทยใหญ่กะเหรี่ยงมอญและอีกหลายกลุ่มชาติพันธุ์ ที่กำลังใกล้จะถึงวาระในการถ่ายบัตรในอีกไม่นานนี้ <coughs> ทั้งหมดนี้คือการทำงานช่วยเหลือประชาชนในภาคเหนือ ในส่วนของภาคตะวันตกก็เรื่องสิทธิ์ ของการทำบัตรของพี่น้องชาติพันธุ์เช่นเดียวกันนะครับท่านได้เดินงานมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้งหมดนี้คือผลงานที่ท่านสสสุธาประทีปณ ถลางเดินหน้าทำ แทนท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่าเมื่อไม่นานมานี้มีกลุ่มนักการเมืองนะครับ หลายพรรค หลายคน นะที่ไม่เคยทำอะไรเลย แต่เสร็จแล้วนะ ก็พยายามเข้าไปในพื้นที่นะเพื่อทำการสวมรอยหรือเขาเรียกว่าขโมยผลงาน ทั้งที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนเรื่องที่ดินนะที่อำเภอแม่เมาะเรื่องที่ดินและเรื่องสิทธิบัตรของกลุ่มชาติพันธุ์โดยอ้างว่า ทุกอย่างคือผลงานของพวกตนที่ทำมา จนถูกชาวบ้านต่อว่า เอานะทั้งต่อหน้าต่อหน้าเลยนะครับเรียกว่าหน้าชาไปตามๆกัน จนได้รับความอับอายเพราะความหน้าด้าน ที่พยายามอ้างผลงานเพื่อหาเสียง จึงถือว่าเป็นการกระทำที่น่าอัปยศอย่างยิ่งของนักการเมือง สองสามพรรคที่กำลังพยายามเดินสายทางภาคเหนืออยู่ในขณะนี้นะครับ เนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนว่า นักการเมืองเหล่านี้ไม่เคยเข้าพื้นที่ ไม่เคยเข้าไปดูแลปัญหาของพ่อแม่พี่น้องประชาชน จนท่านสสสุธาประทีปณ ถลาง นะครับเปรียบประหนึ่งตัวแทนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับ ได้เข้าไปช่วยเหลือดูแลแก้ไขปัญหา และเมื่อใกล้ถึงการที่จะหาเสียงใกล้ถึงเวลาที่จะเลือกตั้งก็เข้าไปแล้วก็บอกว่าตนเองนี่แหละเป็นผู้เข้ามาดำเนินการดูแลแก้ไขปัญหาเพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้สิทธิ์ต่างๆตามที่ต้องการ นะครับแต่พ่อแม่พี่น้องประชาชนเขารู้ก่อนแล้วครับว่าใคร นะที่เข้ามาช่วยเหลือเขา และใครที่เป็นคนสั่งการมานะครับ แม้แต่เรื่องฝายของ อบ้าน นายางนี่นะฮะ นะอำเภอสบปราบจังหวัดลำปางเนี่ยเหมือนกันครับ ได้มีคนเข้าไปสวมรอย นะอ้างว่ารับเรื่องมาเดี๋ยวจะดำเนินการให้เพราะเขาเริ่มจะรู้ว่ามีการตั้งงบประมาณแล้ว แล้วก็จะมีการก่อสร้างในอีกไม่นานนี้ เขาจึงพยายามเข้ามาแอบอ้างเพื่อที่จะบอกว่านี่คือผลงานของเขานั่นคือความอัปยศอดสูนะครับของคนที่กระทำเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ และนี่คือผลงานของท่านสสสุธาประทีปณถลางตัวแทนพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่แท้จริงครับขอให้พ่อแม่พี่น้องหูตาสว่างอย่าเชื่อโจรอย่าเชื่อคนโกหกตอแหล เอาความจริงครับอะไรจริงก็บอกว่าจริงอะไรไม่จริงก็บอกว่าไม่จริงไม่ต้องมาอวยเราไม่ต้องมาเชียร์เรานะไม่ต้องมาสนับสนุนเราแต่เอาความจริงมาพูดนะครับเพื่อให้เราได้มีกำลังใจในการที่จะเดินหน้าทำงานช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนต่อไปเท่านี้ กับผมเต่านินจา ท่านสสสุธาประทีปณถลาง และพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านก็พึงพอใจแล้วครับ อีกเรื่องหนึ่งนะที่จะขอห้อยท้ายข่าวในวันนี้นะฮะ นั่นก็คือทางสำนักงานศุลกากรภาคสองจับหอมกระเทียมลักลอบนำเข้า นะ สองหมื่น กิโลกรัม มูลค่ากว่าหนึ่งล้านบาท นะฮะ ไอการแอบลักลอบขนหอมขนกระเทียมพวกนี้ยังไม่เลิกนะ นี่คือการทำลายเศรษฐกิจของไทยการทำลายเกษตรกรของไทยทั้งภาคเหนือภาคอีสาน นะและก็หลายๆภูมิภาคนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะทางผู้สื่อข่าวของเรานะคุณไกรสมุทรนามโพไซได้รายงาน มาจากจังหวัดมหาสารคามนะครับบอกว่า ตามที่นายพัชระอนันตศิลป์อธิบดีกรมศุลกากรมีนโยบายมุ่งเน้นป้องกันและปราบปราม การลักลอบนำเข้าสินค้าเกษตรเพื่อป้องกันเกษตรกรไทย ไม่ให้เกิดผลกระทบและให้เกิดความเป็นธรรมในทางการค้า จึงได้มอบหมายให้นายพงเทพบัวทรัพย์ รองอธิบดีกรมศุลกากรและนายพร้อมชาติพร้อมชาย สนิทวงศ์ณอยุธยาผู้อำนวยการสำนักงานศุลกากรภาคที่สอง สั่งการให้เจ้าหน้าที่ศุลกากรในพื้นที่ตรวจสอบและเข้มงวดปราบปรามการลักลอบนำเข้าอย่างต่อเนื่อง เจ้าหน้าที่ศุลกากรฝ่ายสืบสวนสอบสวนปราบปรามส่วนควบคุมทางศุลกากรสำนักงานศุลกากรภาคสอง ร่วมกับหน่วยสืบสวนสอบสวนปราบปรามประจำพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝปปสอง สปปหนึ่ง จึงได้ทำการสืบสวนติดตาม การลักลอบนำเข้าสินค้าเกษตร ประเภทกระเทียม และหอมหัวใหญ่นะหรือว่าหอมแขก เข้ามาในราชอาณาจักร จึงพบว่าในพื้นที่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามมีการนำสินค้าเกษตร ประเภทกระเทียมและหอมหัวใหญ่ หอมแขกนะที่ลักลอบนำเข้าโดยไม่ผ่านพิธีศุลกากร จำนวนมากใน ช่วงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกห้า ที่ผ่านมา จึงได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานและเพื่อทำการขอหมายตรวจค้นจากศาล นะครับ จังหวัดมหาสารคามเข้าทำการตรวจค้นร้านค้าและโกดังในพื้นที่เป้าหมายอำเภอเชียงยืนนะจังหวัดมหาสารคามอำเภอเชียงยืนนะจังหวัดมหาสารคาม จำนวนสี่แห่งผลการตรวจค้นพบกระเทียมและหอมหัวใหญ่ลักลอบนำเข้าในราชอาณาจักรจำนวนกว่า สองหมื่น กิโลกรัม มูลค่านับล้านบาท โดยสินค้าประเภทหอมหัวใหญ่หอมแขกนะฮะหอมกระเทียมถือเป็นสินค้าควบคุมนำเข้าและขนย้ายตามประกาศคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ โดยการนำเข้าสินค้าดังกล่าว มีอากรศุลกากรอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ และ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ การจำหน่ายกระเทียมและหอมหัวใหญ่หอมแขกที่ลักลอบนำเข้าจากต่างประเทศเป็นความผิดตามมาตรา สองสี่หก แห่งพรบศุลกากรพศสองห้าหกศูนย์ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการยึดของกลางทั้งหมดพร้อมทั้งควบคุมตัวผู้ต้องหา ส่งสำนักงานศุลกากรภาคที่สองดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นี่คือความพินาศชิบหายนะฮะของคนที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ทำลายเกษตรกรทำลายชาติทำลายบ้านเมือง ไอ้อย่างนี้เนี่ย นักการเมืองในพื้นที่หายหัวไปไหนหมด ไอ้อย่างนี้เนี่ยพรรคการเมืองที่คิดจะล้มเจ้าที่ออกมาด่า ท่านพลเอกประยุทธ์ออกมาด่าคนนู้นด่าคนนี้เนี่ยทำไมไม่ทำหน้าที่ แบบนี้ที่ครับที่เขาเรียกว่าปกป้อง นะประเทศชาติปกป้องประชาชน คนเหล่านี้ไม่ได้ใส่ใจทำ ถึงเวลาก็จะกระหน่ำซ้ำเติมนะถึงเวลาก็จะสรรหาคำพูด นะ มาแขวะมาด่ามาว่าในสภาเท่านั้น เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เนี่ยสมควรหรือไม่ ที่ท่านจะได้พิจารณาให้เป็นสสต่อไป หาก คนเหล่านี้กลับมามีอำนาจ นะบริหารเมื่อไหร่ประเทศไทยพินาศอย่างแน่นอนครับ ครับทั้งหมดนั่นคือเรื่องราวข่าวของเราในวันนี้นะที่เรานำเสนอ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลงานของท่านสสสุธาประทีป ณ ถลางการที่ผมต้องนำเอาเรื่องนี้มาพูดเนี่ยนะเราได้ลงพื้นที่จริงทำงานจริงนะฮะ เมื่อวานท่านสสสุธามาถึงจังหวัดลำปาง เราเดินทางไปเยี่ยมนะไป เขาเรียกอะไรฮะไปอธิบายความ นะครับ ให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ที่อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ ในเรื่องของสิทธิของบัตรที่กำลังจะได้ดำเนินการ ในอีกไม่นานนี้ เนื่องจากว่า ได้มีการร้องและทางคณะกรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎร ได้มีการเรียกไปสอบปากคำจากนี้ไปก็จะมีการสอบนะปลัดอำเภอฝ่ายทะเบียนนะฮะนายอำเภอปลัดจังหวัดผู้ว่า นะครับ ว่าทำไมถึงดึงเรื่องทำไมถึงไม่ดำเนินการ และเป็นข้อที่น่าสงสัยก็คือว่าจะขอมีการตรวจสอบว่าในแต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ในกรณีที่มีการยกเลิกบัตรศูนย์แปดเก้าเนี่ยนะ ยกเลิกด้วยเหตุผลใด และทำไมต้องยกเลิก นะครับมีจำนวนไม่น้อยเลยแต่ละอำเภอ ถ้าจะบอกว่ายกเลิกเพราะตรวจสอบแล้วเห็นว่ามีการทุจริตนะเหมือนกับที่ถูกจับที่อำเภอเวียงแหง มันก็ต้องถามต่อไปว่าแล้วก่อนหน้านั้นทำไมไม่ตรวจสอบให้ละเอียดเสียก่อนก่อนที่จะทำบัตรเห็นไหมมันก็จะขัดขัดกันและแน่นอนนะความผิดมันสำเร็จแล้วบัตรได้ไปแล้วนะครับเงินรับมาแล้วแล้วก็ไปยกเลิก นะแล้วก็ผ่านพโลโกเกไปยกเลิกโครงการบัตรศูนย์แปดเก้าอีกด้วยเพราะอะไรฮะเพราะมันเป็นแหล่งทำมาหากินแล้วมีความผิดเยอะมากร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็นบัตรปลอมเป็นบัตรเถื่อนเป็นบัตรที่ทุจริตคอร์รัปชันที่เจ้าหน้าที่รัฐร่วมกับทางกลุ่มนายหน้า นะไปหลอกเก็บเงินของพ่อแม่พี่น้องประชาชน นะในในแต่ละปีเนี่ยมีเงินสะพัดหลายหมื่นล้านบาท นะเท่ากับงบประมาณของแผ่นดินบางส่วนบางโครงการเลยด้วยซ้ำนะแต่คนเหล่านี้เอาเงินใส่กระเป๋าสบายไปนะครับ และที่สอบสวนต่อมาก็คือว่าคนที่ถูกยกเลิกบัตรแรงงานนั้นเนี่ย หลายคนนะฮะ เขามีสิทธิอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วและเขาไม่ได้ไปไหนหรือเขามาทำงานในจังหวัดเขาไม่ได้มีความผิดอะไรแล้วทำไมต้องต้องไปยกเลิกเขาและเมื่อขอคืนก็อ้างนั่นอ้างนี่อ้างตามมาตราสิบบ้างอะไรบ้าง นะนี่คือการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐนะที่ยังมีพฤติกรรม ในการทุจริตคอร์รัปชันดังนั้นงานนี้สนุกอย่างแน่นอนนะ อีกอีกหน่วยงานหนึ่งนะคงจะต้องถูกเรียกสอบด้วยเช่นกัน นั่นก็คือนะ แรงงานจังหวัด และกรมการจัดหางานของกระทรวงแรงงานครับ ไม่ว่าจะเป็นอธิบดีรองอธิบดีแม้แต่ปลัดกระทรวงแรงงานหรือรัฐมนตรีก็อาจจะต้องโดนด้วยนะครับเพราะว่า ท่านพยายามที่จะดึงเรื่องพยายามที่จะอ้างนู่นอ้างนี่ไม่ยอมยกเลิกเกี่ยวกับเรื่องของบัตรแรงงานถ้าท่านยกเลิกมันก็จบนะ และกรมการปกครองจะว่ายังไงก็มาว่ากันต่อไปนะครับแต่พวกท่านทั้งหมดเนี่ยประสานเสียงหากินกัน และทุกวันนี้เมื่อวานนี้ที่ไปพบ พ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้รับการร้องเรียนอีกว่าตำรวจเชียงใหม่นะไม่ว่าจะเป็นตม.หรือภูธรเริ่มออกทำมาหาแดกอีกแล้วด้วยการเดินสายไปเคาะประตูห้องพักห้องเช่าบ้านเช่าของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์เพื่อที่จะตรวจสอบเรื่องบัตรเรื่องใบนั่นก็มาจากการชี้เป้าของเจ้าหน้าที่แรงงานเพราะเขารู้ว่าแต่ละคนนั้นพักอยู่ณ ที่ใด นะครับ แล้วก็จะมีการรีดไถเงินเห็นไหมฮะนี่คือขบวนการค้ามนุษย์ที่อยู่ในคราบของข้าราชการครับ ถามว่านักการเมืองในพื้นที่ทำไมไม่ช่วยกันแก้ไขปัญหา ทำไมไม่ช่วยกันทำลายคนชั่ว นะครับเอาแต่ด่ารัฐบาลเอาแต่ไล่รัฐบาล นะอยากจะเป็นใหญ่เป็นโต แต่ตัวเองไม่มีปัญญาครับไม่มีปัญญาที่จะแก้ไขปัญหาให้กับชาติให้กับบ้านกับเมือง เชื่อคนที่หนีคดีเชื่อคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีเถื่อน นะอย่างที่คุณว่าเขาเถื่อนน่ะแต่คนเถื่อนจริงๆนะมีนะคนที่คุณบอกเขาว่าเถื่อนแต่เขาเคารพกฎหมาย แต่คุณที่เชิดชูเป็นโคตรพ่อโคตรแม่เนี่ยนะกลับไม่เคารพกฎหมายเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็ไปตีความเอาไปฟังเอาว่าระหว่างคนที่ทำตามกฎกติกากับคนที่พยายามที่จะแหกกฎกติกาใครดีใครเลวผมเชื่อเหลือเกินว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนจะพิจารณาตรงนี้ได้เราเชื่ออย่างนั้นจริงๆสำหรับวันนี้นะเรื่องราวข่าวของเราวันนี้มีแค่สองเรื่องเท่านี้ นะผมเต่านินจาต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ